ลูกจ๋าลูกรู้บ้างไหมในตอนที่พ่อยังเป็นเด็ก กับสวนเล็กๆของพ่อนั้น สุขใจอยู่กับอะไรที่มีอยู่ตรงที่หลังบ้าน แค่ใช้ความพยายามหน่อย จนตอนที่พ่อได้รู้เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่นำมาใช้ได้ดีกว่าพ่อนำมาใช้ตั้งแต่ในวันนั้นเพื่อพัฒนาและค้นคว้า
พ่อไปเดินอยู่ที่คอกหนองนา
ในหนองนามีทั้งปูและปลา
นาพ่อมันไม่ธรรมดา เป็นอินทรีย์และไม่ใช่ยาคา พ่อไปเทิน เทิน
เทินอยู่ในโคกหนองนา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 
โคกหนองนาเทิน
เทิน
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 เทินอยู่ในโคกหนองนาโคกหนองนาโคกหนองนา
พอใช้ยังพอประมาณไม่มากน้อยเกินไปมันต้องใช้เงื่อนไขความรู้ที่คู่คุณธรรม วางแผนเพื่อทำทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีเตรียมตัวเพื่อทุกอย่าง และใช้เหตุผลเพื่อนำมาช่วยตัดสินใจ
มีสามห่วงสองเงื่อนไข มาปรับใช้ มันต้องทำไมก็เพราะพ่อนั้นพอเพียงพอถึงได้มีวันนี้ที่ทำไปไม่เกินตัวเพราะยืนด้วยแข้งตัวเองจริงๆลูกควรเอาอย่างพ่อวันนั้นแต่สุดท้ายต้องเรียนรู้เพราะมันคือความพอเพียง
โอ้โห โอ้ no no yeah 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 I don't know I don't know.